สวัสดีครับเพื่อนๆ ต่อไปนี้จะเป็นการเรียกสเปครถที่เราได้เซฟไว้ในเครื่อง Hunter นะครับ เพื่อจะนำมาใช้ในการตั้งศูนย์ โดยเพื่อนๆเลือกไปที่เริ่มตั้งศูนย์นะครับ จากนั้นกดไปที่คำว่าเรียกสเปคดูนะครับ แล้วก็พิมพ์ตัวอักษรตัวแรกของยี่ห้อรถที่เราต้องการหานะครับ โดยตรงนี้ผมจะกดตัว T อ่ะตัว T มันก็จะวิ่งไปที่ตัว T ตัวแรก Toyota ที โอ ก็จะวิ่งไปที่ Toyota นะครับ ตรงนี้เข้ามาใกล้ละ <coughs> อ่าวรรคสองครั้งใช่ไหมครับอ่า T อ่ามันก็จะขึ้นมาหาตัว T Tiger ดังนั้นอย่างเราจะหาตัวนี้เราก็จะเข้ามาใกล้ละ เราสามารถใช้ตัวเมาส์เลื่อนมาหาตัวที่เราต้องการได้นะครับ ในกรณีนี้ผมจะหา Toyota อ่า Ativ เอ็น เอส พี หนึ่งห้าสอง อาร์ ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกก็ได้หรือเลือกตกลงก็ได้นะครับ ตรงนี้อ่ะเมื่อกี้ผมกดผ่านไปตรงนั้นเป็นเรื่องของข้อมูลลูกค้านะครับ ก็จะโชว์สเปคขึ้นมาว่าสเปครถคันที่เราต้องการจะตั้งนั้นตรงหรือเปล่านะครับ ซึ่งบางครั้งรถมันมีการอัปเดตสเปคขึ้นมาใหม่ อาจจะเป็นปีใหม่ล่าสุดกว่าที่เรามีอยู่ เราสามารถแก้ไขที่หน้าจอนี้ได้เลย แล้วก็เพิ่มไปได้เลยนะครับ อย่างเช่นโมเดลใหม่ไม่ใช่ เก้า ลิปดาละ เราสามารถแก้ไขตรงนี้ได้ เช่นศูนย์ลบศูนย์องศาเคาะหนึ่งครั้งเหมือนเดิมแบบที่เราเคยทำในคลิปแล้ว สมมุติว่า ยี่สิบ ลิปดายี่สิบ เราก็กด enter ถ้าค่าเผื่อเหมือนเดิม อันนี้เราไม่ต้องแก้เราก็กดผ่านไป ลบศูนย์ หนึ่งเคาะ ยี่สิบ ลิปดา กด enter กรณีนี้เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว หรือมุมอื่นๆยังเปลี่ยนอีก อย่างเช่นมุมโทเราสามารถใช้เมาส์เลื่อนมาที่ตรงนี้ได้เลย ส่วนใหญ่มุมโทจะเปลี่ยนนะครับ ส่วนใหญ่มุมโท สมมติมุมโท สองจุดศูนย์ กด enter ค่าเผื่อเหมือนเดิม จากนั้นเป็นโมเดลใหม่ที่เราต้องการป้อน เราก็เลือกเหมือนเดิมไปที่เมนู shift ที่สาม เมนู shift ที่สามนะครับ เลือกคำว่าเก็บสเปคนี้ไว้ เลือกเก็บสเปคนี้ไว้ แล้วก็พิมพ์เป็นปีใหม่นะครับ ผมสมมุติวรรคสองครั้งเหมือนเดิมนะครับ วรรคสองครั้ง เอติฟ N N S P หนึ่ง ห้า สอง R ขีด A E X R B T อ่าวรรคสองครั้งแล้วก็ใส่ปี สองพันยี่สิบ อ่านี่ผมสมมุติจุดหนึ่งอ่านี่โมเดลใหม่ล่าสุดเลยเพิ่มเติมขึ้นมาเราก็กดตกลงได้เลย อ่าเรากดตกลงนะครับจากนั้นก็เหมือนเดิมเราสามารถเลื่อนขึ้นไป เรียกดูว่ามันมีหรือยังนะครับเรียกดูว่ามันมีหรือยัง อ่ามันก็จะมาเรียงไว้ Toyota Ativ อ่าก็จะกลายเป็นโมเดลใหม่ทันทีเพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับในกรณีนี้แต่อย่าลืมเพื่อนอย่าลืมว่าเว้นวรรคสองครั้งก็สองครั้งให้เหมือนกันทุกครั้งนะครับแต่ละช่วงนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับการแก้ไขข้อมูล หรือการเรียกสเปคขึ้นมาใช้ ขอบคุณครับ